สำบายดีพี่น้องย่างเลาะหน้างานก่อนพี่น้อง
สีฟ้ามีข้างใต้ เดินเติร์ดถึงเหมือนปกติแล้วซ้ำมีคนมานั่งไว้เลย
เอ้าคันสิเว้าเนาะ
เขามาบ่
อันนี้ก็บ่ได้ว่านั่นเดะแต่พัดแผ่นดินไหว
ได้เป็น
ข้อยก็เลยว่าถ้าเบิ่งอั่นงานมื้อนี้
ได้เป็นเงียบเงียบเงาเงา
พี่น้องสิครึกครื้นส่ำใดซั้นเดะถ้าเบิ่ง แต่พัดแผ่นดินไหว พี่น้องก็เป็นบ่อยากออกบ้านออกช่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เป็นไงัคือเห็นไปเล่นน้ำเล่นเกลือกันมวนคักแท้
บ
ม่วนหลาย
โคตรแท้ปิดเทอมอ่ะ
ม่วนหลายมักหลายกับน้ำเลยเด็กน้อย
เออ จะไปหาแนวกินนี่แหละ
เพื่อนดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่า ไล่หนีเนี่ย
มันบ่มา
เนาะ
มันบ่มีได้นี่ไหม
ว่า ไอ้เพื่อนซูนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย
เนาะ กำลังสิได้คนไหมมันบ่
โอ้ยคนหนีเบิด
ขาวสะอาดเดี๋ยวบ่มีอย่างเดียว
เอ้ย
ขึ้นมามันก็มาเป็นก้อนมันก็ไป
ให้มันอยู่ซ้ำนี่เหรอพ่ออย่าให้มันตก เอาอากาศเย็นๆต้องซีนแหละ
แม่น
เอาไปใส่อาหารแล้วกินบ่
ย่างหาเลาะถ่ายคลิปเด็ด
เอ้ย เมื่อคืนไปเห็นฝนตกผมหนีกลับเลยเมื่อคืน
โอ้ยบ่อยากพากเรากำลังสิได้คนมาเนาะ
ผมกลับลงไปสี่ทุ่มเมื่อคืน
บ่คือแล้วว่าติ
หนีหนีดอก
ฝนก็มาพาดมาไล่คนเนาะ
เออ มาอะไรคน
เมื่อยน้ำฝน
มันมันเป็นฝนหลอนซื่อๆดอกก็บ่นั่นแต่เมื่อคืนนี่จะเรดาร์ก็บ่จับบ่ได้
จังว่า
ร้อน
เด้ทีเดียว
เอื้อนไปดีๆมันบอกว่า
เปีย
แม่นครับ
มื้ออื่นเนาะมือ
ที่พัก
มือสิได้คนเฮานะ
นี่ก็ได้คือเก่าล่ะ
แม่มื้อนี้ก็สิได้อยู่มื้อนี้ผมตั้งเป้าไว้ผมผมเฮ็ดบัตรมาห้าพัน
เอาเบิด
เอามันเบิด
เบิด มันมามันมาเป็นแบบนี้เนาะ
มื้อ มื้ออื่น มื้ออื่นนี่บ่เอาหลายดอกมื้ออื่นอยากได้สักห้าหกพันนี่
เออทีมันกว้างเลยเด้
ครับดีๆรอบที่แล้วเฮาไปลงเด้แต่ว่ารอบที่แล้ว
เออ ทีมันกว้างอยู่ปิดถนนมาพร้อม ผมก็เช็คเรดาร์ทุกทางมันบ่มีแต่ละฝนมื้อนี้ก็ได้
แม่นผมก็เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่มี อยู่ทางอื่น
มันล่มเนาะมันล่มมันเลยพัดขี้ฟ้า
เออ
หนี
นี่ก็
พ่อ
<chuckles>
เอาเรียบร้อย แต่ก่อนก็เป็นโสมเนาะหมู่เราเนาะ
แม่น
กินจนว่ากินจนเบาหวานขึ้น
กินกินจนกินจนไอ้พ่อใหญ่ข่อยตายแล้ว
<laughs>
พ่อใหญ่เอาไปไว้ละบ้านหลายหลัง
แล้วกินแล้วหลอยกินเรื่อย
โอ้ยเราไปนำเอากลับมาบ้านเอาสวมเข้าไปใส่แต่ละสองลังสามลังเรากินเราก็นอนกินเล่น
เขาเจ้า
เราก็นอนกินเล่นตัวบัดนี้
เอาใส่น้ำแข็งมันแซ่บเด้อบัดนี้
พ่อใหญ่แหลมก็เป็นเบาหวานก็ย้อนกินส้มไปตรวจไปตรวจพ่อเบาหวาน
สำหรับ
นี่ลองเสียงแล้ว เอาเรดาร์ฝนไม่มี
โอ้สาธุพ่อ
มันหมานมันหมานจ้า
ครับขอบคุณครับ
<chuckles>
มาแล้วนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเสร็จแล้วอย่าลืมครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็วนกลับมาทางด้านนี้นะครับมารับเอ็มร้อยห้าสิบฟรี
เอาแม่เฒ่า ไงจะซิมบ่เอ็มร้อย
เดี๋ยวจังกลับมาสิมามาตลาดนี้ก็มี
ฮะ
เขาบอกว่าซีนแหงมาจากศรีสะเกษสเรนนะซีนแหงมาจากอ่ายังก็แถวสเรนสเรนศรีสะเกษยังบ่
จะกินเนี่ยย่างวะเถอะ
ซื้อไปไว้บ่ซั่นอ้าหิว
<chuckles> ไว้ไว้แบบใดปาดโธ่ทางนั้นแหม
ถ้าคุณหักค่อยเทงแล้วถ้าคุณ
<laughs>
โอ้ยอยากว่าปิกนิก
บรรยากาศบรรยากาศ ชุดละเท่าใดนะ ชุดละร้อยแปดสิบเก้า
มีดอกมันก็มีเมฆสุดเป็นส่วนมากถึงปานกลาง
เอิ้นแม่นเพลงผู้ใดล่ะฮักคอยเท
เพลงเพลงตาย
เอ็งตาย
เด็กเศร้า โอ้เสียงเศร้าแล้วพี่น้องเสียงเศร้าแล้ว ครับ
สวัสดีคร
ยังนางัลัด
บ
ยกหอก
ไปไป
โอ้ไปไป เนี่ยมันกันอีหยังกันพี่น้องมันลุ่มหยังกัน
แจกเอ็มร้อย
เออมันลุ่มหยังกันเอา
พี่หนึ่งร้อยสิบไหมพี่ เอาเลยพี่เรามาวันนี้กับเอ็มร้อยสิบจากฝาเหลืองขวดละสิบบาทวันนี้เรามาให้ชิมฟรีๆเลย ติดอกติดใจหนึ่งท่านหนึ่งขวดครับพี่
ไป ซิมน้ำเพิ่น
ไม่ได้ครับผมพี่ฝา
แล้วเปิดฝาให้ดื่มนะคะ พี่ดื่มไหมคะ แช่มาเย็นเลยจ้า
พี่เอาไหม
ไม่ดื่มค่ะ เอาเอา <laughs>
กินแล้วเอาพอกินแล้วเขาก็เป็นจังซี่
ลิขสิทธิ์วะเนาะ เอา <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> นั่น นั่น
แล้วจะคล้องกันอ่ะ เอา
เอาไหมเอาไหม
แล้วก็เป็นกันเอา มาเบื้องเบื้องหลังพี่น้อง มาเบื้องเบื้องหลังอาจารย์ไง